ใหญ่มากนะครับ บุญรวยบวกโชคชลบุรี ออกมาเป็นโชคกระบี่นะครับ โชคกระบี่ผสมกับแม่เพนนะครับ เป็นเจ้าทองสุขตัวนี้ครับ เป็นน้องชายของทองใบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเข้ามาในสนามประมาณ5 ตัวก่อนนะครับ
เราจะล้มลู่นะครับไปถึงควายใหญ่นะครับ
ประมาณ5 ตัวก่อนเดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวก็ทยอยเข้ามานะครับเดี๋ยวทีละตัวนะครับ
ถึงควายใหญ่เลยนะครับ ต่อไปแดง ซุปเปอร์จิ๋วขีด
เพราะฉะนั้นจุดเด่นเป็นพี่เป็นชาวควายที่รัก ควายนะทุ่มเทกับควายมากนะครับนั่นเป็น ฟาร์มดังใหญ่ที่สุดของภาคใต้แล้วกันนะครับ ตัวถัดไปตัวนี้คือเจ้าทองใบนะครับทองใบที่พี่กรณ์จูงอยู่นะครับ นี่คือเจ้าทองใบนี่ตัวนี้อดีตคือแกรนด์แชมป์หลายสนามนะครับปัจจุบันทองใบอยู่กับลินนีฟาร์มเขาใหญ่เสียต่อเสียเก๋ที่เขาใหญ่นะครับ เจ้าทองใบเป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูนะฮะกับแม่เพน หรือแม่น้ำนะครับ ทองใบกับทองสุกเป็นพี่ชายกับน้องชายกันนะครับ แต่คนละพ่อ ทองสุกเป็นลูกของโชคกระบี่นะครับ ส่วนทองใบเป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัวลำพูนะครับ ทองใบก็เป็นเชื้อสายควายอุทัย ร้อยนะครับ จุดเด่นของทองใบก็เรื่องของลำตัวนะครับลำตัวแข้งขานะครับลำตัวสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมชัดเจนนะครับ ตัวนี้ของเดี๋ยวถัดไปนะครับ ตัวเผือกนะครับ ตัวเผือกตัวนั้นคือ เจ้าโก้เมืองเพชรนะฮะเจ้าโก้เมืองเพชรควายงามหนุ่มเมืองเพชรนะครับ ตัวนั้นเป็นลูกของเจ้าพันล้านนะครับ ส่วนเจ้าพันล้านก็เป็นลูกของป๋าเงินอุทัย กับแม่เหลืองนะครับ แม่เหลืองคือแม่ของดาวซีพีนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือพันธุกรรมของสายพ่อก็คือ เจ้าพันล้านนะครับ ถัดออกมาเป็นสายปู่ย่าก็คือ เงินอุทัยกับแม่เหลืองเป็นแม่ของดาวซีพีนะครับ ส่วนสายแม่นะครับ สายแม่ชื่อแม่ดอนนะฮะแม่ดอนเป็นควายเผือกของ เสวิทย์ลาดยาวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็เป็นของเสโก้เมืองเพชรนะครับ มาจากเมืองเพชรมาโชว์จากเมืองเพชร นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ตัวนี้ตัวที่สองจากข้างหน้า เสต่อยกมือครับเสต่อตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรต่อสองต่อเลยโอ้โห อันนี้ต่อนี่บอกแล้ว ตัวที่สองนะตัวต่อไปคือตัวสองคือเจ้าเพชร เจ้าเพชรตัวนี้นะครับ เป็นลูกของเจ้าทองกำนันโป๊ต ควายชื่อดังเลยครับ ตัวนี้ควายชื่อดังเลย เป็นลูกของเจ้าทองกำนันโป๊ตส่วนแม่ก็เป็นชื่อแม่หูขาด แม่หูขาดคือใคร แม่หูขาดคือเป็นลูกของเจ้าแอร์กำนันโป๊ตนะครับ ลูกเจ้าแอร์ของกำนันโป๊ตของป้าแป๋วนะครับก็ป้าแป๋วกับกำนันโป๊ตก็เป็นคนพัฒนาควายดำพี่น้องกันแหละครับ ก็เขายืมผสมกันก็ออกมาเป็นเจ้าเพชรนะครับ แม่เป็นสายเจ้าแอร์นะครับ ส่วนพ่อเป็นสายเจ้าทองกำนันโป๊ตนะครับ ตัวนี้ก็กระดูกแข้งขาดีนะครับ เฟรมดี อายุ4 ปีกว่ายังโตได้เยอะนะครับ ควายสายพันธุ์อุทัยจะหยุดโตมัน6 ปีนะพี่น้อง ตอนนี้ถือว่ายัง4 ปีกว่า ถือว่ายังไม่เต็มร่าง ปีหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวได้เจอโตกว่านี้นะครับ อันนู้นตัวถัดไปเจ้าเพิ่มโชคใช่ไหมครับ เพิ่มโชค ตัวถัดไปตัวที่3ที่น้องผู้หญิงยกมือครับ ตัวนั้นชื่อเพิ่มโชค เพิ่มโชคเป็นลูกของช้างอุทัย กับแม่ปูนะฮะเป็นการผสมผสานระหว่างสายอุทัยกับสาย ชลบุรีนะครับ พ่อของ เจ้าเพิ่มโชคนะครับ ตัวนู้นครับ เป็นเจ้าช้างอุทัยเจ้าช้างอุทัยเกิดจากเจ้าดาวซีพีบวกแม่ สายอุทัยนะครับ ก็ออกมาเป็นเจ้าช้างอุทัยนะครับ แล้วก็ ที่สิทธิ์พัฒนาโดยที่สิทธิ์หนองซ้ำซากชลบุรีนี่เองนี่ครับนี่ก็จะบอกว่าควายเกรดระดับเนี้ย บางตัวหลายตัวเกิดจากการพัฒนาของชาวบ้านนะครับ เกิดจากมาชาวบ้านธรรมดาที่สิทธิ์ก็เป็นคนเลี้ยงควายเก่าแก่ของชลบุรีที่เลี้ยงควายมานานนะฮะที่สิทธิ์หนองซ้ำซากรู้จักกันมานานนะครับ อันนี้เป็นผลงานพัฒนาเขา ผมได้เคยคุยกับ พิวงศ์หรือที่สิทธิ์เนี่ยเคยสนิทกันมานานนะครับก็แนะนำเรื่องการพัฒนาเอาน้ำเชื้อสายพันธุ์นอกมาพัฒนากับควายสายชลบุรีนะครับ นี่ก็คือผลงานของการพัฒนาของชาวบ้านที่ได้ผลดีนะครับ ตัวนี้คือเพิ่มโชค พ่อช้างอุทัยนะครับ ช้างอุทัยก็มีสายดาวซีพี นะครับเป็นหลัก ส่วนแม่คือแม่ปู แม่ปูใครแม่ปูถือว่าเป็นแม่ควายตำนานของชลบุรีเหมือนกันนะครับ แม่ปูเป็นแม่ของเจ้าล้านชลบุรีดังมากนะครับ เจ้าล้านชลบุรีในอดีตนี่ถือว่าได้แชมป์หลายสนามในชลบุรีนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นน้องชายล้านชลบุรีนะครับ อันนี้น้องชายล้านชลบุรีเจ้าเพิ่มโชคนะครับ แล้วก็มีแม่ปลาแม่ปลาก็เป็นอดีตแชมป์ชลบุรีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันใน แม่ชื่อปูนะมีลูกชายชื่อล้านชลบุรีตัวดังนะครับ แล้วก็มีตัวน้องสาวตัวแม่ปลาชื่อดังเหมือนกัน สูงใหญ่ยาวนะครับ นี่คือจุดเด่น นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นของเจ้าเพิ่มโชค ตัวนี้เป็น โชคมงคลใช่ไหม ยกมือหน่อยครับ โชคมงคลตัวนี้โชคมงคล โชคมงคลนี่เป็นลูกของเจ้ากล้วยหนองบัว ลูกหนองบัวครับ อันนี้เป็นควายหนุ่มนะควายหนุ่มอนาคตไกลที่พื้นฐานมาดีนะครับ เป็น เกิดจากแม่ที่อยู่แม่แพนเค้กนะครับ แม่แพนเค้ก พัฒนาอยู่บนนะฮะอันนี้คือเจ้า โชคมงคลนะครับนี่ก็ว่าก็เป็นควายหนุ่มรุ่นใหม่ที่มาแรงนะฮะมาแรงที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ เจ้า ชื่ออะไรนะ เอาทองคำโอเคมองครับ อันนี้ตัวถัดไปนี่คือเจ้าทองคำนะครับ ทองคำเอาเป็นว่าพี่น้องลองดูควายในที่โชว์ในสนามเนี่ย มันเกิน20 ล้านนะ ทั้งหมดเกิน20 ล้านนะครับคำนวณไปเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ท่านโชคดีมากวันนี้ท่านได้เห็นสุดยอดพ่อพันธุ์ระดับประเทศที่มาโชว์ให้พี่น้องเห็นกันนะครับตัวถัดไปตัว นี่ทองใบนะครับ ตัวนั้นคือทองคำ ทองคำเป็นลูกของ
เวลานี้เรา
พ่อแสนอุทัยนะครับ
ทดสอบสนามแล้วครับ 30 นาทีนะครับ
พ่อแสนอุทัยกับแม่สายดาวซีพีนะครับ
30 นาทีแล้วเราจะเดินการแข่งขันเลยนะครับ
เจ้าทองคำนี้ก็ ถูกพัฒนาโดย
ยกคะแนน
คุณพิษณุ นะพิษณุนพรัตน์หรือเสียบะนะ อันนี้ก็ถูกพัฒนาโดยเกษตรกรที่อุทัยเหมือนกันนะครับไม่ได้มาจาก อะไรที่ใหญ่โตเลยนะครับเป็นชาวบ้านที่เลี้ยงและพัฒนาขึ้นมานะครับ พ่อคือแสนอุทัยนะครับ ส่วนแม่เป็นสายดาวซีพีนะครับจุดเด่นก็คือความสูงความใหญ่ความยาวนะครับอันนี้ท่านดูนะครับโครงเขาเปิดดีนะครับกล้ามเนื้อดีนะครับ ส่วนแสนอุทัยนะครับแสนอุทัย ก็เป็นการบวกกันระหว่างสายดาวซีพีกับสายทองสุกควายยักษ์นะครับเพราะฉะนั้น ยีนพันธุกรรมในตัวของทองคำก็จะมีทั้งสายทองสุกสายดาวซีพี นะครับบวกกันอันนี้คือความลงตัวนะครับ
ครั้งที่สามตัดสิทธิ์ไปเลยนะครับ
อันนู้นตัวนั้นชื่ออะไรนะครับ
ใบเหลืองใบแดงเหมือนฟุตบอลนะครับ
อ๋อเทพิทักษ์อ๋อเทพิทักษ์ ตัวนี้เทพิทักษ์เป็นของอาจารย์ออฟสระบุรีนะครับอาจารย์สระบุรีพ่อคือเบิ้มพันล้าน กับแม่เป็นแม่เมเนาะแม่เมนะครับ ควายตัวนี้นะครับพันธุกรรมสายพ่อเนี่ยเบิ้มพันล้านก็คือเป็น เบิ้มสุรินทร์นะครับเบิ้มสุรินทร์ที่เคยอยู่กับอาจารย์สมพรชัยฟ้าลีที่ศูนย์สุรินทร์นะครับ เบิ้มสุรินทร์เนี่ยถือว่าเป็นตำนานควายที่หล่อมากนะครับ ตั้งแต่ผมเคยเห็นควายถือว่า เบิ้มสุรินทร์เนี่ยหล่อที่สุดนะครับหล่อที่สุดนะครับ ผมเอาเบิ้มสุรินทร์นะครับมาบวกกับแม่บุญรวยนะครับเป็นเบิ้มพันล้านนะครับพอเป็นเบิ้มพันล้านปุ๊บเบิ้มพันล้านผสมกับแม่เม แม่เมก็เป็นสายเพชรดำบวกกับ แม่หงแม่ของพญาหงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในสายของตัวเทพิทักษ์ ก็จะมีทั้งสายเบิ้ม ปู่เบิ้มนะครับปู่เบิ้มสุดหล่อนะครับของศูนย์สุรินทร์แล้วก็แม่บุญรวยสายจมูกนันโป๊ตนะครับแล้วก็สายของดาวซีพีนะครับสายของเพชรอุดรคือเพชรดำนั่นคือสี่สายอยู่ในตัวของเทพิทักษ์นะครับอันนั้นคือเทพิทักษ์ก็มีพันธุกรรมในตัวอยู่สี่สายนะครับ ตัวถัดไป ฉลามชนใช่ไหมครับตัวนั้นชื่ออะไรนะครับ ชื่ออะไร ฮะ ไปชื่อฉลามชนใช่ไหมโอเค ตัวนั้นเป็นฉลามชนนะครับฉลามชนก็ถือว่าเดินเดินเข้ามาหน้าเวทีขึ้นก็ได้ครับขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย ข้างนั้นเดี๋ยวจะแออัดด้านนู้นเยอะไปนะครับ ตัวนี้ฉลามชนยกมือครับ ยกมือตัวนี้คือฉลามชนนะครับฉลามชนของเฮียเติมหอมชื่นนะครับเฮียเติมหอมชื่นก็เป็น คนชาวควายชลบุรีที่คร่ำหวอดอยู่วงการควายชลบุรีมานานเช่นกันนะครับ ฉลามชนเป็นลูกของเจ้าสตังนะครับ กับแม่เป็นสายดาวซีพีนะครับผมจำชื่อไม่ได้นะเป็นสายดาวซีพีนะครับอันนี้พัฒนาโดยคุณพัชรพลน้องชายผมที่อุทัยนะครับและขายต่อไปอยู่อีสานแล้วก็วนมาอยู่ที่ชลบุรีนะครับ สายพ่อสตังเป็น ลูกของป๋าเงินอุทัยนะครับป๋าเงินอุทัยกับแม่นางของทิศเบานะครับ ผมเป็นคนผสมสตังเองนะผมผสมติดท้องไปแล้วขายกลับคืนไปให้ตะเหว่านะฮะแล้วคลอดออกมาเป็นสตัง กับน้องชายซื้อกลับมานะครับเอามาผสมกับสายดาวซีพีแล้วออกมาเป็น เจ้าฉลามชนนะครับอันนี้คือก็สุดยอดควายตัวหนึ่งนะครับอันนี้คือสภาพคือเลี้ยงปล่อยฝูงนะครับอันนี้ก็สภาพปล่อยฝูงถือว่าท่านดูแล้วกันว่าความสูงความใหญ่ความยาวนะครับหน้าเขา กระดูกแข้งขานะครับความยาวของหางลำตัวอันนี้คือท่านดูแล้วกันว่าฉลามชนเป็นยังไงนะครับอันนี้คือจุดเด่นของฉลามชนนะครับ ตัวถัดไปตัวนู้นชื่ออะไรนะครับภูเขาไฟป่ะ ตัวนู้น เดินมาโชว์ข้างหน้าก็ได้ครับ ปรับที่ก็ได้ปรับที่ก็ได้นะไม่ต้องยืนนิ่งก็ค่อยๆวนมาครับ เอามาโชว์ให้พี่น้องเห็นหลายๆที่ตัวนี้คือภูเขาไฟใช่ไหม ภูเขาไฟ เจ้าภูเขาไฟนะครับเป็น ควายของรองบุญส่งนะฮะรองบุญส่งก็อยู่ศรีสะเกษนะครับอันนี้ก็เป็นคนรักควายทางศรีอีสานนะไปอุทัยหลายรอบนะครับไปอุทัยหลายรอบไปหาดูควายดีหลายรอบนะครับ เจ้าภูเขาไฟนะครับพ่อก็คือโชกุนนะฮะพ่อคือโชกุน กับแม่เป็นสายอุทัยนะครับแม่เป็นสายอุทัยชื่อ แม่เลิฟของเสเป้นะเสเป้สว่างนะครับ เจ้า ภูเขาไฟนะครับเจ้าภูเขาไฟเนี่ยเกิด เมื่อก่อนมันชื่ออะไรนะชื่อ แลมโบ้หรือชื่ออะไรสักอย่างนะตอนแลมโบ้นะ จัมโบ้ใช่ตอนนั้นจัมโบ้ตอนเด็กๆเสี่ยไพบูลย์ซื้อไปนะจากอุทัยนะครับตัวนี้ก็เป็นพ่อคือโชกุนนะครับส่วนแม่ก็คือแม่เลิฟ เป็นของเสเป้อันนี้พัฒนาโดยเสเป้ที่สว่างอารมณ์อุทัยธานีนะครับ โชกุนคือใคร โชกุนคือพี่ชายของก้าวเจริญนะครับเป็นคนละพ่อนะครับ โชกุนเกิดจากแม่เขาหักนะครับเขาหักกับ พ่อสุดหล่อนะครับพ่อสุดหล่อก็คือพ่อสายเดียวกับใบหยกสุดหล่อคือพ่อเดียวกับใบหยกนะครับ สุดหล่อคือพ่อของใบหยกเป็นพ่อของโชกุนนะครับเพราะนี่คือสายเขานะครับเพราะตัวนี้ก็เป็นญาติเครือญาติกับใบหยกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าโชกุนเจ้า ภูเขาไฟเป็นลูกของ โชกุนนะครับกับแม่เลิฟนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ อีกตัวหนึ่งของวงการนะครับถือว่าอลังการมากๆนะครับกระดูกแข้งขาโครงสร้างความสูงความใหญ่ นี่คือควายพัฒนายุคใหม่นะครับ คือในอดีตนะผมเคยเจอควายเนี่ยอายุ เต็มควายแล้วสูง140กว่าเองนะครับ150เศษๆนะครับน้ำหนัก800โล700โลแต่ทุกวันเนี่ยท่านดูเลยครับว่าควายไปได้ขนาดไหนนะครับ ตัวนู้นชื่ออะไรนะครับ ฮะ เทพิทักษ์ใช่ไหมชื่ออะไร เอาทองคำเอาคืนแล้ว จะปังไหมยังครับปังแปดริ้ว ปังแปดริ้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาเด็กน้อยกับเด็กน้อยก็ได้อันนี้คือชื่อ อัศวินนะอัศวิน ตัวนี้อัศวินนะครับเด็กหนุ่มนะได้เอามาโชว์ตัวเหมือนกันอัศวินนี่เป็น ลูกของทองตีโตกับแม่บัวบานนะครับของเหล่ากำนันโป๊ตนะครับก็เป็นควายหนุ่มดาวรุ่งนะครับก็กระดูกโครงสร้างดีนะครับอายุยังน้อยนะครับแต่ว่าผิวเหลืองๆหน่อยนะคือ เพชร เดี๋ยวนะครับเขาชื่ออะไร เพชรสยามนะเพชรสยามของเสี่ยแคทนะควายงามเมืองเพชรชนกนะครับอันนี้ก็เป็นลูกของลูกเพชรนะครับลูกชายลูกเพชรยักษ์ใหญ่ของอุทัยนะครับก็ถือว่าตอนนี้น้ำเชื้อลูกเพชร น้ำเชื้อลูกเพชรหลอดแล้วไม่แพงนะครับหลอดแค่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 เอง น้ำเชื้อนะน้ำเชื้อหลอดละ 25,000 ถึง 30,000 นะครับอันนี้ถือว่าเป็นน้ำเชื้อน่าจะเป็นน้ำเชื้อที่แพงที่สุดนะผมว่าแพงที่สุดแล้วตอนนี้ก็ไม่มีจำหน่ายนะครับไม่มีจำหน่ายอันนี้คือพันธุกรรมของลุงเพชร กับแม่ ผมจำชื่อแม่ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้อยู่แม่เขาในตอนนี้อยู่กับ เดนินีฟาร์มเขาใหญ่เสียต่อนะครับ ราคาค่าตัวแม่เขาก็ 3.5 กิโลแบงค์พันนะครับแบงค์พัน 3.5 กิโล 3,500,000 บาทนะครับนี่คือแม่ของเจ้า เพชรสยามเพชรสยาม นะครับทางนู้นที่ ยังไม่ได้วนเข้ามา มีชื่ออะไรบ้างนะครับมันมีอยู่หลายชื่อเดี๋ยวผม ไล่เรียงไปด้วยกันเนาะอันไหนที่ยังไม่ได้วนมาก็ผลัดเปลี่ยนกันนะครับวนอันนี้คือเจ้าปานใช่ไหม เจ้าปานอุทัยเนาะนี่ปานอุทัยก็เป็นลูกชายแก้วฟ้านะครับลูกชายแก้วฟ้าวันนี้ได้ข่าวนะได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีการส่งมอบกันนะครับค่าตัวแบงค์พัน2 กิโลนะครับ2 ล้านบาทนะครับวันนี้เจ้าปานนะเจ้าปานอุทัยนะครับเดี๋ยวจะมีส่งมอบให้กับ ผู้ซื้อรายใหม่นะครับเจ้าของใหม่ไป2 ล้านบาทวันนี้นะครับเดี๋ยวก็มีการส่งมอบกันหลังจากนี้นะครับนี่เจ้าปานอุทัยนะครับ ตัวอื่นที่ ยังผมไม่ได้กล่าวถึงเชิญวนๆมาหน่อยครับวนๆมาหน่อยครับด้านนอก9 ล้านพูดแล้วนะฮะเพิ่มโชคทองสุขอัศวินโก้เมืองเพชรเพชรอุทัย เพชรอุทัยพูดถึงแล้วนะครับโชคมงคลทองคำภูเขาไฟ ตะวันฉายปานอุทัย ปังแปดริ้วมายังครับ ปังแปดริ้วมาไหม ยังไม่มานะครับยังไม่มานะครับ ครับอันนี้ก็คือสุดยอดพ่อพันธุ์ระดับประเทศนะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ระดับประเทศซึ่ง มาร่วมงานนะมาร่วมงานกับทางท่านกำนันดำและเซลโอนะผู้จัดงานแล้วก็คณะของ กำนันดำเซลโอทุกท่านนะครับต้องขอบคุณจริงๆเลยครับว่าในวันนี้เรา ได้นำพ่อพันธุ์สุดยอดของประเทศนะครับและให้ความร่วมมือกันอย่างดีนะครับเจ้าของพ่อพันธุ์แต่ละตัวนะก็เอามาโชว์ให้พี่น้องได้ชมกัน ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อพันธุ์พวกนี้นะครับพ่อพันธุ์เหล่านี้นะครับเป็นพ่อพันธุ์ที่เราสามารถนำไปพัฒนา แม่พันธุ์ของเราได้เลยนะครับ พี่น้องชลบุรีนะครับพี่น้องชลบุรีก็ส่วนหนึ่งคือพัฒนาสายพันธุ์ชลบุรีนะครับเป็นการพัฒนาเอกลักษณ์ของชลบุรีไว้นะครับแต่นะครับ ก็ถ้าพัฒนาด้วยพ่อพันธุ์สายต่าง เพื่อการเลี้ยงควายที่ยั่งยืนนะครับเพื่อมูลค่าทางเศรษฐกิจท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับก็อยากให้พี่น้องชาวชลบุรีนะครับหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับซึ่งมีสายพันธุ์ชลบุรี สายพันธุ์ชลบุรีมีจุดเด่นอยู่แล้วนะครับในเรื่องความสูงความใหญ่ความยาวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้านำควายสายพันธุ์ต่างจังหวัดนะครับสายพันธุ์ภูมิภาคอื่นไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ทางอีสานหรืออุทัยธานีเอามาเติมกล้ามเนื้อ เอามาเติมกล้ามเนื้อเติมส่วนทรง
ลงประกวดไหมครับพี่
เพราะฉะนั้นก็จะเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับพี่น้องได้นะครับก็ต้องฝาก
ไม่ลงรุ่นใหญ่เดี๋ยวนี้เขาไม่มี เดี๋ยวนี้เขาไม่มีรุ่นใหญ่
ครับ
ให้พี่น้องลองพิจารณาดูนะครับสายพันธุ์
ไม่ดีนะ
ครับ
ชลบุรีสายพันธุ์วิ่งเป็นเอกลักษณ์ของชลบุรีท่านก็พัฒนาไว้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่ง
อายุของควายจะสั้นลง
น่าจัดแล้วก็น่าจะ
นะครับหากท่าน
จัดไปเลย
พัฒนานะครับพัฒนาโดยการ
ถ้าไม่มีรุ่นใหญ่ อายุของควายจะสั้นลง
เอาควายพ่อพันธุ์สายต่างนะครับสาย
ครับ
เพราะว่าต่อไปเนี่ย
ต่างคือ สายอื่นนะครับที่นอกจากสายชลบุรีมาพัฒนา
พอสามคู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครซื้อละ
ท่านก็จะเห็นมิติมุมมอง
ใช่
เพราะอะไรเพราะว่าพอหลุด
มากขึ้นนะครับแล้วก็ความนิยม
แล้วเกิดไม่ได้ ก็ไม่มีการซื้อขายกัน
ของควายสายที่พัฒนาไปเนี่ย
ครับ
นี่แหละ
ผมต้องเรียนว่ามันมูลค่ามันไปไกลแล้วนะครับ
ที่ไม่ควรทำ
ทำไมเขาไม่จัดครับ
ปัจจุบันนี้มีควายที่ซื้อขายกันสูงสุดจริงๆนะครับตัวหนึ่งคือ5 ล้านนะ จ่ายเงินสดกันจริงๆซื้อกันจริงๆคือ5 ล้านบาทนะครับ
มันก็จะเงียบไปเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่มีบางตัวราคาเกินกว่า 5 ล้าน
แล้วอย่างหนึ่งรุ่นใหญ่เนี่ยคนอยากดู
ถามซื้อแต่เจ้าของยังไม่ขายอันนี้ก็มีการจริงๆนะครับ
คนที่มาดูเนี่ยใช่ไหม รุ่นใหญ่
รุ่นใหญ่
เวลานี้เราให้เวลาอีกสัก10
แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของมี
นาที15 นาทีนะครับหลังจากนั้นเราจะดำเนินการแข่งขันเลยนะครับ
หลายสิบล้านแล้วไม่ขายอันนั้นอาจจะยัง ไม่น่าอาจจะยังไม่อะไรที่ยืนยันและน่าเชื่อถือได้นะครับ
ฝ่ายวิ่งนะครับฝ่ายวิ่งนะครับ
ฟังเหรอครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เราให้เวลาอีกสัก15 นาทีนะครับ
ซื้อขายกันจริงอยู่ประมาณนี้นะครับ
เอาให้ชื่นใจเลยนะครับ
ตัวนิดเดียว
ตัวที่เข้ามาใหม่นะครับตัวที่เข้ามาใหม่เสื้อลาย
มันยังไม่ชื่นใจก็เอาให้มันชื่นใจไปเลยนะครับ
ตัวนิดเดียว
สก๊อต
ควายทดสอบสนามนะครับ
เชือกแดงนั่นคือตัง8 นิ้วนะครับตัวนี้ก็
ให้อีก 15 นาทีนะครับ
เป็น
ตั้งแต่นี้ว่าเพิ่งมาถึง
ของเสวิ ควายเมือง8 ริ้วควาย บางค้าฉะเชิงเทราอันนี้คือ
สง่างามเนี่ย
เป็นพ่อของเจ้าซันนะครับตัวนี้ตัง 8 ริ้วก็
สวยมากตัวนี้ครับ
ในอดีตก็เคย
หล่อเลยครับ
สวยอะไรสวย
โลดแล่นประกบ บี้กันอยู่กับใบหยกนะครับคู่นี้ตัง8 ริ้วปะทะกับใบหยกในหลายสนามนะครับในทูคู่แข่งใบหยกในอดีตเลยนะครับ
ไปดู
ตัวนี้ก็มีอายุมากแล้วครับแต่ว่าก็ยังรักษาทรงรักษาสภาพได้ดีนะครับตัวนี้เป็นพ่อของเจ้าสันนะเจ้าสันยักษ์ใหญ่แห่งเมืองขอนแก่นนะนี่คือ ตัง8 ริ้วนะครับสายตัง8 ริ้วเนี่ยถือว่าอันนั้นน่าจะเป็นลูกของทองสุกควายยักษ์ที่ยังเหลือเป็นตัวผู้ไม่กี่ตัวในประเทศไทยนะน่าจะเหลือประมาณตัวสองตัวเท่านั้นนี่คือหนึ่ง
บาปังนะครับ
นี่คือหนึ่งในลูกของทองสุขควายยักษ์นะครับซึ่งเป็นเหล่าของตะแกะลาดยาวนะ เหล่าควายดังในอดีตนะครับที่ยักษ์ใหญ่ในอดีตในแถวโซนอุทัยนครสวรรค์เนี่ย ก็จะมีเหล่าไอ้ทองสุขหรือเจ้าเปี่ยวใหญ่หรือทองสุขควายยักษ์ของตะแกะลาดยาวนะครับเหล่าเจ้าหมูกำนันโป๊ตนะฮะเหล่าดาวซีพีนะครับเหล่าเงินอุทัยในโซนอุทัยนครสวรรค์ก็จะดังๆอยู่ประมาณ4เหล่านะครับที่โลดแล่นลูกหลานโลดแล่นอยู่ในยุคจักรปัจจุบันนี้นะครับ เจ้าปังแปดริ้วเนี่ย พ่อเป็นทองสุข พ่อเป็นทองสุขนะครับส่วนแม่ เป็นแม่งามนะครับแม่งามนี่ก็เป็นแม่ของควายดังเลยครับแม่ของควายดังอีก2ตัวนะคือ แม่ทองลุงศรีนะครับปัจจุบันนี้ไปอยู่กับหนึ่งบางปูควายงามคาเฟ่ที่
ขอปังนะครับ พ่อ9ล้าน
อุทัยธานีนะครับแม่ทองนี่ก็อดีตแกรนด์แชมป์ เยอะที่สุดในอดีตนะครับเป็นลูกของเงินอุทัยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเท่ากับว่า ปังแปดริ้วนะครับน้องสาวเขาทั้งสองตัวได้แกรนด์แชมป์ทั้งคู่เลยนะ น้องสาวของปังแปดริ้วตัวแรกคือแม่ทองลุงศรีตอนนี้ไปอยู่กับ หนึ่งบางปูควายงามคาเฟ่ที่อุทัยธานี
9 ล้านนะครับ
อันนี้ ได้แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดในอดีตนะครับเป็นตัวเมียที่ได้แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดเนี่ยน้องสาวของปังอีกตัวคือน้องงามตาอันนั้นก็ได้แกรนด์แชมป์นะครับ สายปังแปดริ้วนะครับทั้ง พี่สาวน้องสาวเคยประกวดชิงแกรนด์แชมป์กันในสนามเดียวกันนะครับพี่สาวได้แชมป์รุ่นใหญ่น้องสาวได้แชมป์รุ่นเล็กได้ชิงแกรนด์แชมป์กันนี่คือประวัติศาสตร์ของสายปังแปดริ้วนะครับ ตัวนี้คือตะวันฉายใช่ไหมตัวกลาง นี่คือตะวันฉาย ตะวันฉายเนี่ยครับตะวันฉายนี่คือเป็นลูกของใบหยกนะลูกของใบหยกกับแม่ทางอีสานผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ตะวันฉายน่าจะเป็นลูกของใบหยกใบหยกในอดีตนี่ถือว่าเป็นแกรนด์แชมป์ที่เยอะที่สุดนะครับในยุคนั้นเนี่ยถือว่า ลูกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ให้แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดคือใบพ่อพันธุ์คือใบหยก แม่พันธุ์คือแม่ทองลุงศรีนะครับในอดีตนั้นให้แกรนด์แชมป์เยอะที่สุดนะในสนามนะครับ
ท่านเจ้าของควายป้ายแดงนะครับ
และนี่คือ เป็นลูกของใบหยกนะครับใบหยกน่าจะเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเห็นมานะครับในบรรดาลูกใบหยกนะครับ
โปรดทราบนะครับเวลานี้ได้เวลาแล้วนะครับเราจะดำเนินการแข่งขันรอบแรกเลยนะครับ รอบแรกรุ่นแรกนะครับเบอร์ 4 นะครับ เบอร์4 ลูกที่ 1นะครับ
ลูกใบหยกก็จะมีเจ้าพายุ
เบอร์ 7ลูกที่ 2เบอร์ 10ลูกที่3แล้วก็เบอร์6 ลูก
นะเจ้ายิ่งใหญ่ใช่ป่ะประมาณนี้นะอีกตัวหนึ่งอันนี้ถือว่า
ที่ 4 นะครับ เรา มี4 ตัวนะครับเราจะเอาไว้1 ตัวนะครับรอบแรกรอบที่2 ก็มี1 ตัว
อยู่ที่ โคราชควายงามเมืองย่าโมนะครับ
เทพพิทักษ์
เราจะเอาไว้ 1 ตัว
ควายงามเมืองย่าโม
รอบที่ 3มี 3 ตัวเราไว้1ตัวนะครับชิงชนะเลิศ4 รางวัลนะครับ
อันนี้คือเป็น น้องชายเป็นลูกของใบหยก นะครับ
ป้ายแดงนะครับเบอร์4เบอร์7เบอร์10 เบอร์ 6นะครับคณะกรรมการปลายทางเช็คควายลงสนามให้ด้วยนะครับ
ตัวอื่น ที่เข้าสนามมาแล้ว ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนอกจากบัญชีมีไหมครับ
คุณชัยณรงค์โพสี นะครับคุณสมชายโพสีเชิญเลยนะครับทำหน้าที่
ยกมือเลยครับ เดี๋ยวถ้าบอกก็พอจะพอรู้จักกับทุกตัวแหละนะครับ ครับอันนี้นี่คือสุดยอดนะครับสุดยอด พ่อควาย ในอนาคตและปัจจุบันนะปัจจุบันและในอนาคตเพราะฉะนั้นนะพี่น้องดูแล้วครับนี่คือยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยนะครับอันนี้นะครับ ผมเนี่ยต้องขอขอบคุณนะต้องขอบคุณเสี่ยโอและทีมงานนะรวมทั้งขอบคุณ ทางพี่น้องเจ้าของพ่อพันธุ์ควายนะครับที่มาจากทั่วประเทศนะครับมาจากทั่วประเทศ ได้รับความร่วมมือร่วมใจนะครับจากพี่น้องเจ้าของควายทุกท่านนะครับเอาควายมาโชว์ให้พวกเราได้เห็นนะครับอันนี้เป็นมิติที่แบบ ถ้าไม่ได้มือประสานสิบทิศอย่างเสี่ยโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นพ่อควายเยอะขนาดนี้ก็ได้ในสนามนี้นะครับอันนี้ถือว่าขอบคุณเสี่ยโอและทีมงานนะครับหลายๆท่านนะครับรวมทั้งท่านกำนันดำ นะครับแทนทีมงานทางพี่น้องชาวชลบุรีนะครับที่จัดวันนี้ให้ขึ้นให้พวกเราได้เห็นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น
ครับ คณะกรรมการคุณ
สุดยอดพ่อพันธุ์นะครับมูลค่ารวมกันก็
ชัยนรงค์นะครับเช็คควายลงสนามให้ด้วยนะครับ คุณสมชาย
อย่างที่บอกเกิน 20 ล้านนะครับในนี้ครับ มันเกินเดี๋ยวแต่ผม